รวมอยู่แล้ว อายุเฒ่าไปสภาพเมื่อก่อนเรายังบ่ทันอายุเท่าหั้นนะ ก็เลยเห็นสภาพไง แต่พออีกหน่อยก็ไล่ไปนำกันนั่นน่ะยายเอ๊ย ใช้มาโดน ดีกันนะอายุยืนแล้ว อายุยืนยาวแล้วยาย อืม เมื่อยก็พัก บ่ต้องไปคิดหลาย บ่ต้องไปโทษว่าเราติใครหรอก เพราะว่าสังขารทุกคนต้องเจอนะ ใช้มาโดนแล้วอะไร <chuckles> แข้วขอนแข้วโคกมันก็ไปตามอายุ เราใช้มาจักปีอะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วเนาะ เออ งั้นก็ยกสุดเปลี่ยนใหม่เลยเป็นหยัง <chuckles>
โอ้ วัฒนธรรมประสาทมันสิไปยิ่งกว่าเก่านะมาป่านนี้เราแก้วอยู่ดีๆอันคอนแดอันบ่คอนแดไปโยกสุดนะ
เอาเมืองนอกของปู่ ปีหั้นปีไหนเหรอ เขายกสุดออกเบิดเด้ แต่ทีนี้ไปเฮ็ดแข้วมาบ่ยอมใส่อะ กินข้าวแข้วเงียกซื่อๆเด้เพิ่น <laughs> ยกสุดเลยเด้ยาย
ก็แบบอีมีนะอีมีมันก็ยกสุดก็ไปเฮ็ดโคราชพุ่นน่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมฝืนไง
ตกลง
เพราะทีแรกมันเป็นสำลี แม่นบ่ล่ะ มันก็บ่ชิน มันก็จะเจ็บเหงือกเวลาถอดออกถอดเข้าอะ
บ่ได้ดอกเอาไปตามธรรมชาติที่มันยกสุดบ่ได้ดอก พอขนาดนี้ก็ยังประสาทบ่ค่อยดีแล้วไป
โอ๊ย เขาก็ใส่ยาเนาะ
สู่ เบิดกับแค้วนี่น่ะอันที่ว่ามันรวมกับหัวกับประสาทเราเนี่ย
มันสะเทือนอยู่จั่งซั้นแหล้ว มันก็คือสะเทือนสมองเราอะ แต่ถ้าว่ายกสุดแล้วมันก็รักษาหายเที่ยเดียวเดะล่ะ
อ่าแล้วทีนี้ฮั่นเวลาเรากินนี่เราก็แบบว่าย่ำบ่ได้อย่างเก่านะสมมุติว่าเราย่ำย่ำให้มันมีซื่นในหัวใจบ่ก็ย่ำสิโดนเนี่ยอันนี้ใส่กับกับกับเอาพอมันได้บัดนึงก็อื่นบางซั้นย่ำโดนก็บ่ได้เฮียไปทึกอีหั่นไปทึกบักนี่ซะเอาแล้วเฮียกูจักอิ่มแล้วบัดทีเนี้ยเออคักเนาะมึงเอาวะ
อ๋อ เบิ่งเด้ปู่น่ะตั้งหลายปีเดะน่ะ บ่มีแข้วใช้เหงือกเคี้ยวเอาน่ะ บี้ ๆ เอาแล้วก็ลืนลึดเอา <laughs> มีแข้วปลอมบ่ยอมใส่อะ เออ บ่ยอมอดทนให้มันชินนะ อืม เนาะ
บ่เคยเขาเพิ่นบ่เคยเพิ่นก็บ่ชินเลยไปคิดจั่งใดจั่งเอาออกแล้วก็บ่ใส่นะ
เออ ยกทั้งสุดแล้วมันก็ปวดจั่งซั้นนะ แล้วก็เอาออกเบิดเลย แล้วก็ใส่เหงือกใหม่เนาะ ทีนี้เนาะ แล้วเพิ่นบ่ยอมใส่ เพิ่นว่ามันเจ็บเหงือก เพราะมันนิ่ม ๆ บ่ล่ะ ก็บ่ฝืนเลย ก็เลยกลายเป็นเหงือกนิ่ม ๆ <chuckles>
หยังอันไรอันหยังอันที่ว่าเบิ่งเช้าเนี่ยประมาณ